ความศักดิ์สิทธิ์จะสำเร็จจริงหรือไม่ตามที่มีคนเชื่อกันนะครับไปติดตามเกาะขบวนรถไบรท์ไปกับป๋าแหงมครับสำหรับผมธีระธัญญานันท์ผลและทีมข่าวไบรท์นิวส์ทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอเรียนให้ทราบว่าน้อยครั้งมากครับที่จะเห็นภาพความสามัคคีปรองดองและกิจกรรมร่วมกันระหว่างตำรวจกับชาวบ้านเพราะส่วนใหญ่จะเห็นจังหวัดอำเภอสำนักงานเขตจัดกิจกรรมเช่นนี้เมื่อถูกชวนทำข่าวก็ผมจึงรับปากทันทีครับ การปั่นจักรยานเพื่อปลูกป่าครั้งนี้ระยะทางไกลมากจากจุดปล่อยรถเขตรับผิดชอบของสน.ท่าข้ามกทม.ไปโน่นถึงวัดธรรมคุณารามหรือวัดหลวงพ่อเต่าเขตพื้นที่สน.บางขุนเทียนครับ10 กิโลครับเรียกว่าชายทะเลกรุงเทพเลี้ยวขวาก็จะไปตำบลพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครแล้วนะครับความสามัคคีเช่นนี้ท่านพันตำรวจเอกธนันทรรัตนสิทธิภาสผู้กำกับสน.ท่าข้ามที่เพิ่งมารับตำแหน่งได้เพียง10 เดือนถามได้บอกว่าสถิติการก่ออาชญากรรมก่อนมารับตำแหน่งกับหลังรับตำแหน่งลดลง 50% ครับ
อันนี้ไปถามที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ โดยเฉพาะคดี รถยนต์รถจักรยานยนต์หายเนี่ยนะครับ ก็ลดลงอย่างมากนะครับ มีสถิติที่นครบาลเลยในภาพรวมนะครับ
กิจกรรมปั่นปลูกป่าครั้งนี้นะครับนอกจากได้ออกกำลังกายได้สิ่งแวดล้อมได้ความสามัคคีปรองดองแล้วยังได้เงินทุนมาบำรุงสถานีตำรวจมาทำบุญที่วัดพระพุทธบาทน้ำพุสระบุรีด้วยครับฟังประธานกตตร.คุณกฤษดาลิมปนถาวรพูดแล้วชื่นใจครับไม่มีหน้าที่หาเงินให้ตำรวจใช้ครับ
กิจกรรมที่ทำเนี่ยเราทำเพื่อให้มวลชน ไม่ใช่เอาเงินให้ตำรวจใช้ครับ ให้ต่อยอดไปเพื่อให้ภาพลักษณ์ของตำรวจดี ชุมชนก็ดี สน.ท่าข้าม
ไม่เหมือนตำรวจบางสน.ที่เพื่อนๆส่งข่าวมาให้ดูทำบัตรคอนเสิร์ตการกุศลเที่ยวขายบัตรไปทั่วนะครับบัตรละ 1,000 บาทอันนี้ได้มาจากไซต์งานก่อสร้างย่านอ่อนนุชไม่รู้ว่าบัตรจริงหรือบัตรปลอมไม่รู้ว่าตำรวจในบัตรจะทราบเรื่องหรือเปล่าครับ จุดที่ปล่อยรถจักรยานปั่นก็คือเทวาลัยท่านท้าวมหาพรหมอันรีตัมอภัสราธิบดีที่มีผู้มีใจบุญศรัทธาบริจาคที่ให้สร้างเมื่อ5 ปีก่อนวันนี้มีพิธีบวงสรวงประจำปีครับเพื่อนๆทราบไหมครับว่าองค์ท้าวมหาพรหมทำไมจึงได้รับการเคารพสักการะบูชาไม่น้อยกว่าเทพเจ้าองค์อื่นๆในศาสนาพราหมณ์ตามคัมภีร์มัสยปุราณะพระพรหมนะครับมี5พักหรือ5หน้านะครับแล้วหายไปไหนหน้าหนึ่งหน้าที่5นั่นอยู่บนศีรษะครับแต่ถูกพระอิศวรตัดออกไปครับ แล้วทำไมจึงบอกว่าองค์ท้าวมหาพรหมเป็นผู้ลิขิตชีวิตมนุษย์ที่เรียกว่าพรหมลิขิตนั่นแหละครับก็เพราะว่าท้าวเธอเป็นผู้สร้างมนุษย์ขึ้นมานะสิครับสร้างให้ทุกคนมีวรรณะต่างๆแตกต่างกันไปครับสร้างวรรณะพราหมณ์จากพระโอษฐ์สร้างวรรณะกษัตริย์จากอกสร้างวรรณะแพทย์จากท้องและสร้างวรรณะศูทรจากเท้า ช่วงนี้ชี้แนะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าประเทศอินเดียนะครับแม้นจะมีประชากรนับพันล้านคนแต่ก็ไม่มีความวุ่นวายแตกแยกก็เพราะว่ามีชนชั้นวรรณะกำกับดูแลอยู่ครับ ไม่เหมือนบางประเทศที่ประชากรยังเพียงแค่ 60-70 ล้านคนยังแตกแยกมากกว่าประเทศอินเดียอีกครับ ป๋าแหง็มและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับเจ้านายปูนปูน ติดตามเกาะขบวนรถไบค์ไปกับป๋าแหง็มได้ที่ Facebook Fanpage ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและอินสตาแกรมป๋าหาแอมปูนปูน
ช้าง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 น้องเคยเห็น